รัสเซียเผยหยวนขึ้นเป็นสกุลเงินสำรองของโลกแล้วนะคะ ถึงแม้ในเวลานี้สหรัฐพยายามจะล้อมจีนนะคะ แต่ว่าโลกกำลังล้อมดอลลาร์ไว้เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ด้วยเหตุและปัจจัย 2 ข้อหลักๆนะคะ นั่นก็คือกลุ่ม บริกส์ ค่ะ ที่เป็นแจ็คจะมาฆ่ายักษ์นะคะ ผู้ที่จะมาโค่นล้มดอลลาร์ค่ะ ตอนนี้ก็จะ 20 ประเทศแล้วนะคะ ยักษ์ใหญ่ทางด้านพลังงานทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซาอุ อิหร่านนะคะ แล้วก็เวเนซุเอลานะคะ ส่วนทางด้านของแอฟริกาเนี่ยแน่นอนค่ะ เขามีทองมีทรัพยากรธรรมชาตินะคะ อินโดนีเซียค่ะ ประเทศที่ใหญ่ที่สุดในเศรษฐกิจของอาเซียนเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะ ประเทศมหาอำนาจเหล่านี้นะคะ ก็จะรวมตัวกันเพื่อที่จะเทดอลลาร์แล้วก็จะสร้างสกุลเงินใหม่ขึ้นมาที่เป็นของกลุ่ม บริกส์ นะคะ ส่วนเวทีที่2ค่ะ ในเวลานี้นะคะ ไปทางฝ้าของรัสเซียกันบ้างค่ะ มีการประชุมเศรษฐกิจเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะคะ ซึ่งเป็นเศรษฐกิจงานยักษ์ใหญ่ของรัสเซียที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเนี่ยแหละค่ะ แน่นอนนะคะ เวทีนี้ค่ะ มีผู้เข้าร่วม100กว่าประเทศเลยนะคะ เกือบ200 ประเทศค่ะ แล้วก็งานนี้นะคะ ปูตินจะเป็นเจ๊ดันค่ะ ให้ประเทศต่างๆที่มาเข้าร่วมเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กในครั้งนี้นะคะ เทดอลลาร์แล้วก็หันไปใช้หยวนอย่างแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ 2 เวทีนี้ล่ะค่ะ จะเป็นเจ๊ดันนะคะ ที่ทำให้หยวนจะก้าวขึ้นมาเป็นสกุลเงินสำรองของโลกในเวลานี้แหละค่ะทีนี้มาดูรายละเอียดกันนะคะ กลุ่มแรกคือสาย บริกส์ เนี่ย ก็จะมาร่วมกันเทดอลลาร์นะคะ ประเทศที่จะตบเท้าเข้าเป็นสมาชิก ก็ประเทศมหาอำนาจทางด้านพลังงานทั้งนั้นเลยนะคะ ซาอุ อิหร่าน ฮอนดูรัส อาร์เจนตินา อินโดนีเซีย ตุรกี อียิปต์ เม็กซิโกนะคะ ละตินอเมริกานี่กวาดมาหมดแล้วนะคะ หลังบ้านของสหรัฐนะคะ มาเข้า บริกส์ กันหมดแล้ว รวมทั้ง UAE ด้วยนะคะ ที่อุดมไปด้วยน้ำมันพลังงาน แล้วก็ทองคำนะคะ สำหรับกลุ่มสมาชิก บริกส์ ในตอนนี้ค่ะ แน่นอนนะคะ บริกส์ เองตอนนี้แซงหน้า GDP กลุ่ม G7 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ด้วยความแรงของ บริกส์ เนี่ยนะคะ ขนาดมาครงเองยังจะขอเข้าร่วมเลย ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นกลุ่ม G7 ก็ตามนะคะ แน่นอนค่ะ ในเวลานี้ดอลลาร์นะคะ จากเดิมเนี่ยค่ะ มีมากถึง 80% ของโลกนะคะ ตอนนี้ลดลงมาเหลือ 49% ของโลกนะคะ แล้วก็หยวนเนี่ยแหละค่ะ จะขึ้นไป 80% ของโลกแทนที่ดอลลาร์นะคะ ซึ่งหยวนเนี่ยมาเร็วมากๆเลย ก็เกิดจากปัจจัยที่สหรัฐเนี่ยแหละค่ะ ตั้งเป้าจะไปเล่นงานเศรษฐกิจของด้านรัสเซียนะคะ แต่ว่าไม่สำเร็จค่ะ แล้วก็ยังเป็นบูมเมอแรงกลับมาทำร้ายตัวเองอีกด้วยนะคะการทิ้งดอลลาร์เนี่ยเกิดขึ้นเร็วกว่าที่คิดเอาไว้มากๆเลยละค่ะ จากกลุ่ม บริกส์ นี่เองนะคะ หรือว่าขั้วโลกใหม่ค่ะ เจเน็ต เยเลนเองก็ยังยอมรับเลยนะคะ ยุคประวัติศาสตร์อันยาวนานของดอลลาร์กำลังจะสิ้นสุดลงแล้วล่ะค่ะ จีนเองก็หันมาซื้อทองคำอย่างมากมายทีเดียวนะคะในเวลานี้สะสมมา 7 เดือนติดต่อกันแล้วล่ะค่ะการซื้อทองคำของจีนตุนทองเนี่ยนะคะก็เป็นไปตามกระแสโลกละค่ะที่ธนาคารกลางประเทศต่างๆนะคะจะซื้อทองคำเพื่อที่จะย้ายออกจากดอลลาร์นั่นเองล่ะค่ะเพราะว่าความเชื่อมั่นในดอลลาร์ลดน้อยถอยลงนะคะและยิ่งในเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะธุรกรรมข้ามแดนของหยวนของจีนเนี่ยก็แซงหน้าดอลลาร์ไปแล้วด้วยล่ะค่ะส่วนการจัดประชุมเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเนี่ยนะคะก็จะเป็นการเปิดตลาดของรัสเซียยุคใหม่รัสเซียยุคปัจจุบันก็คือที่มอสโกนะคะแต่ว่ารัสเซียยุคใหม่เนี่ยจะไปอยู่ที่อาร์กติกค่ะดินแดนที่อุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติที่สามารถจะใช้ได้อีกหลายชั่วอายุคนเลยนะคะและอินเดียเองก็จะเข้าไปร่วมลงทุนด้วยค่ะอินเดียจะช่วยรัสเซียเต็มที่เลยนะคะในฐานะลูกค้ารายใหญ่ในการซื้อน้ำมันตลอดปีที่ผ่านมาแล้วก็ได้ราคาถูกด้วยอินเดียเองนะคะขนทัพ นักลงทุนนะคะไปมอสโกนะคะเมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมาจะไปช่วยเรื่อง SME ค่ะแล้วก็ยังจะไปตลาดหน้าที่อาร์กติกด้วยนะคะจะไปช่วยสร้างเมืองจะไปช่วยสร้าง IT สร้างอินเทอร์เน็ตต่างๆนะคะเพราะเราทราบกันดีว่าอินเดียเนี่ยเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้าน IT ต่างๆนะคะก็จะไปช่วยรัสเซียสร้างเมืองที่อาร์กติกด้วยล่ะค่ะอาร์กติกเองเป็นดินแดนที่แข็งขั้วโลกละลายที่เกิดจากภาวะโลกร้อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เทียบเท่าได้กับดินแดนใหม่ที่ยังไม่เคยมีใครเข้าไปขุดทองมาก่อนเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจุดนี้จะเป็นจุดของความล่ำซำของโลกยุคใหม่แล้วก็ขั้วโลกใหม่ที่จะมีการแบ่งผลประโยชน์กันแบบ win-win อยู่บนคุณธรรมที่มากกว่าปัจจุบันละค่ะคิสซินเจอร์เองนะคะอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐก็เตือนค่ะว่าหากสหรัฐเนี่ยยังคิดถึงแต่ผลประโยชน์ของตัวเองแล้วก็ใช้ลูกไม้เดิมๆนะคะก็จะถูกโดดเดี่ยวจากโลกในที่สุดละค่ะ
ล่าสุดนเรนทราโมดีผู้นำอินเดียนะคะก็จะมีกำหนดการเยือนทำเนียบขาวพบไบเดนด้วยนะคะตามใบสั่งละค่ะก็คาดว่างานนี้นะคะเป็นที่ทราบกันดีแล้วละค่ะว่าอินเดียก็คงจะไม่เอาด้วยนะคะสหรัฐเองก็คงจะต้องปล่อยอินเดียไปค่ะถึงแม้ว่าทางด้านของกลุ่มควอทางด้านการทหารนะคะอินเดียจะอยู่กับสหรัฐแล้วก็ตะวันตกแต่ว่าการค้าเนี่ยอินเดียมาทางด้านของจีนกับรัสเซียแบบเต็มตัวแบบฉุดไม่อยู่แล้วละค่ะแล้วก็ยังมีโลกแห่งอนาคตที่อาร์กติกร่วมกับรัสเซียอีกด้วยนะคะ